บอกเลยกูไม่ยอมเกณฑ์ตายกูไม่ยอมนะ Walking Dead อ่ะกูเสียใจโอ้ยบ้าไอ้นี่ก็อิน Walking Dead จุงเบยนะฮะอ้าวตรงนู้นมีวิทยุ ตรงนี้มีถังแก๊ส ตรงนู้นมีเออมึงอ่ะเงียบ อาจจะ ซาตามะ
おた
เรามาคุยกันหน่อยดิเราจะมาวางแผนกันอย่างนี้นะ
おたたたおとこ
นายไปทางนู้นนะยิงคุ้มกันฉันส่วนฉันก็จะไปทางนี้นะเพื่อไปช่วยแมวนะ
おこ赤毛赤毛キスおさたまでちってなすで。
ภาษาไทยกดหนึ่ง
声がかかんさけ。
อะไรสาเก
ギガ
ไหนกิ้งกาอยากเล่นกิ้งกาสวัสดีครับจะโอ้กิ้งกาพ่อมีเลือดด้วย แม่ขอบคุณครับ จิบหายแล้วไม่เห็นผมป่ะเนี่ยโอ้โหบานเลยนะฮะ
埼玉人ジェナスデジェナスデ埼玉人ジェナスデ埼玉人ジェナスデคุย โล เจนัสเดเจนัสเดโรบอเจนัสเด กีไตเด โอ้สุโกเซเซ คาถาคุย
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าภาษาไทยกดหนึ่งอ่ะเฮ้ยโอ้ย นี่ แน่ต้องให้ลุยนะฮะเดี๋ยวนี่เพลงอะไรไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเลยแจ๊ะนี่สุดทลาย แน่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 แนวแนว
ซาเก
งานศพพ่อใครว่าเปิดเพลงสมันเชีย ภารกิจเสร็จสิ้น
埼玉เจ้าเจนัสเดเจนัสเดโอเจนัสเด
เอาละไอ้หนูกลับไปดู Walking Dead ได้เลยนะฮะทีวีอยู่ตรงนู้นนะฮะ